สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรานำเสนอประเด็นในมุมมองของสื่อนะครับ สื่ออังกฤษเขาว่ากันยังไง หลังจากจบ matchday ที่ สี่ รวมถึงมองภาพรวมจาก สี่ เกมแรก ผมคัดมาเนื้อเนื้อเน้นๆ สิบเอ็ด ข้อ จาก matchday ที่ สี่ นะครับ มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปว่ากัน ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ข้อแรกครับ ระวังแมนยูจะตกชั้น ถ้าหากว่าไม่ยอมปรับตัวเอง และยกระดับของตัวเองให้สูงขึ้น stat ที่น่าสนใจจากออปต้านะครับ มันบ่งบอกอะไรหลาย ๆ อย่าง บ่งบอกสัญญาณอันตรายที่มีต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นับเฉพาะ สิบเจ็ด ที่อยู่จนถึงฤดูกาลนี้ ไม่ได้นับในน้องใหม่จากซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้นับน้องใหม่ของซีซั่นนี้ เอา สิบเจ็ด ทีมที่ขยับจากซีซั่นก่อนมาถึงซีซั่นปัจจุบัน แล้วนับตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ที่รูเบนอาโมริม เริ่มคุมทีมปีศาจแดงเป็นเกมแรก จวบจนถึงในวันที่เขาพาแมนยูแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ เราได้พบว่าแมนยูของรูเบนอาโมริม เป็นทีมที่เก็บแต้มในลีกได้น้อยที่สุดครับ เก็บได้เพียง สามสิบเอ็ด แต้มจาก สามสิบเอ็ด เกม ประตูได้เสียติดลบ สิบสาม แล้วถ้าไปวัดกันถึงอริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย คนละเรื่องเลยครับ จากวันแรกที่โรเบน อโมริมคุมทีมมาถึงวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุด หกสิบแปด คะแนน แตกต่างกันไหมครับ หรือถ้าคุณจะไปวัดกับเอเวอร์ตัน ที่มีอดีตกุนซือปีศาจแดงคุมทีมอยู่อย่างเดวิดมอยส์ เดวิดมอยส์ก็ทำแต้มได้มากกว่ารูเบน อโมริมทั้งที่เขาเข้ามาคุมทีมได้ช้ากว่ารูเบน อโมริมนะครับ แล้วสิ่งที่น่าตกใจ ก็คือทีมที่จะได้ point per game เนี่ยหรือว่าค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องเป็น สองจุดห้า หรือ สาม อะไรแบบนี้ แต่แมนยูไม่ถึง หนึ่ง คะแนนต่อเกม อันนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยบอกเลยว่านี่คือสัญญาณอันตรายครับ สื่ออังกฤษบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวรูเบน อโมริมนะครับ ว่าจะแก้ยังไง ปรับไหม จะดื้อต่อไปหรือเปล่า โอเคแหละเข้าใจว่าอโมริมมีปรัชญาในตัวเอง เขาเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าจะให้เขาเนี่ยเปลี่ยนปรัชญาตัวเองเนี่ย เปลี่ยนโค้ชเลยซะดีกว่า ครูรูบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยอันตราย คุณต้องยอมรับ คุณต้องปรับเปลี่ยนบ้าง นักเตะบางคนมันไม่ได้เหมาะกับหลังสามเอาอย่างเช่นง่ายๆ หลังสามเนี่ย นักเตะอย่างลุคชอเนี่ยไม่ควรจะต้องมายืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย เขาไม่เหมาะกับการยืนเซนเตอร์แบ็กมันแค่นี้เองครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นหรือไม่ นั่นคือข้อแรกครับ แฟนผีว่ายังไงครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ทีนี้ไปดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือสเปอร์ในซีซั่นนี้มีขุมกำลังที่ดีและที่เห็นได้ชัดที่สุดในมุมมองของสื่อนะ เกมแดนกลางแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ที่ผ่านมาเราคงได้เห็นนะครับ ว่าโอเค ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นโรดิโกเบนชันกูถูกต้องไหมแล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับ อีฟวิซูมา ปาร์มาตาซา มีลูคัสเบิร์กวาว ขยับกันเล่นอะไรแบบนี้ แต่เราก็คงได้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ปาร์มาตาซายังไม่ได้สุกงอม ยังดิบยังห่ามอยู่ ในขณะที่ อีฟวิซูมาโอเค เรื่องของฝีเท้า เป็นที่ยอมรับอยู่ครับ แต่ในแง่ของความมีวินัย สมาธิการเล่นเป็นทีม ยังใช้ไม่ได้ พอไม่มีอีฟวิซูมานะครับ แล้วสเปอร์ไปดึงตัวชอปาลินยาเข้ามา อันนี้มันชัดมากว่าปาลินยาเนี่ย ถือว่าเป็นของดีที่สเปอร์ได้มานะครับทำให้เกมแดนกลางของสเปอร์มีความกระชับ มีความเหนียวแน่น มีความแข็งแกร่งมากขึ้น นี่คือมุมมองของสื่อที่เห็นตรงกันครับ แล้วในเวลานี้ชอปาลินยาคือตัวหลักของสเปอร์ในยุคของโทมัสแฟรงค์ไปแล้วครับ เล่นได้นิ่งมาก เล่นได้หนึบมาก เล่นได้แกร่งมาก แล้วก็เป็นนักเตะที่ยืนระยะได้ดี ตัดเกมได้แบบชัดเจน แม่นยำ ชนะการดวลบนพื้นได้ดีมาก ดวลลูกกลางอากาศได้เยี่ยมมาก มีส่วนร่วมกับเกมรุกด้วยอะไรแบบนี้นะครับนี่คือข้อแตกต่าง ในเกมแดนกลางของสเปอร์จากซีซั่นที่แล้วครับ ไม่รู้ว่าแฟนสเปอร์คิดเหมือนกันไหมส่งคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับทีนี้เราไปดูข้อที่สาม สิ่งที่สื่ออังกฤษมอง ไปอยู่ที่แมนซิตี้ครับ พวกเขาบอกว่าแมนซิตี้ในซีซั่นนี้จะเป็นแมนซิตี้ที่เสียประตู ยากขึ้น ก่อนหน้านี้พวกเขามีโอเคสเตฟานออเตกาเป็นมือ หนึ่งจุดห้า ถูกต้องไหมครับแล้วก็มีเอเดซอนแต่ ออเตกาเองก็ยังชั้นไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยไว้ใจได้ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันครับเอเดซอนเองก็อยู่ในช่วงโรยแล้วเจมส์แทรฟฟอร์ดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเป๊ปเห็นแล้วว่ายังต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง เป๊ปก็เลยไปดึงตัว จิโจดอนนาโรม่ามา ดอนนาโรม่ามือหนึ่งทีมชาติอิตาลีออกจากเปเชมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีแรกเนี่ยเป๊ปต้องการจะดึงตัวดอนนาโรม่ามาในซีซั่นนู้นเลยนะครับแต่ไม่ได้แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนก็เลยดึงมาปุ๊บเพียงแค่เกมแรกครับดอนนาโรม่าก็สร้างชื่อทันทีเห็นไหมครับว่าดอนนาโรม่าคุณภาพแค่ไหน นะครับการปัดลูกยิงของเอ็มเบโมลูกนั้นโอ้โห world class ชัดๆเลย โคตรดีเลย แล้วมือหนึ่งของซิตี้กับมือหนึ่งของปีศาจแดงมีความต่างกันอย่างชัดเจนนักเตะทุกคนให้การยอมรับอย่างรวดเร็วตัวเป๊ปเองก็โอเคพึงพอใจมากๆการตัดสินใจของเขามันถูกต้อง แฟนบอลเรือใบก็อุ่นใจเมื่อมีดอนนารูม่า เฝ้าอยู่ระหว่างสองเสานั้นแม้ว่าดอนนารูม่านะครับ ในเรื่องของการใช้เท้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่น การออกบอลการเปิดบอลก็อาจจะไม่ได้เนี้ยบนะครับไม่ใช่ในอุดมคติของกุนซือทั่วไปในยุคนี้นะแต่สิ่งที่เขามีแล้วเหนือกว่าหลายๆคนก็คือในเรื่องของการเซฟในเรื่องของการป้องกันประตูซึ่งมันเป็นหน้าที่หลักจริงๆของผู้รักษาประตูแล้วดอนนารูม่า ก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาโดยตลอดว่าเขาเองเป็นนายประตูที่เหนียวมากๆมีช็อตโคตร super save ตลอดเวลาเหมือนกับในเกมที่ เจอกับทางแมนยูในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นแหละครับ แล้วสื่ออังกฤษก็มองว่า โอเคเลยแมนซิตี้จะเสียประตูยากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมาก ข้อที่สี่ครับ เรากำลังจะคุยถึงแอสตันวิลล่า สื่ออังกฤษนะครับเขามองว่าตอนนี้แอสตันวิลล่าไม่เหมือนเดิม ปืนฝืดอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวิลล่าจะเป็นทีมเดียวในลีกนะครับ ที่ไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้เลยตลอดสี่เกมที่ผ่านมาเกมล่าสุดก็เสมอเอเวอร์ตันโอกาสก็น้อยไปด้วยทั้งๆที่แอสตันวิลล่าอุดมไปด้วยนักเตะระดับเฮ้ยเกรดดีมากเลยนะ บางคนถึงขั้นแบบโคตรคุณภาพอะเอาง่ายๆถ้าคุณนึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะไล่ชื่อให้ โอลิวัสซิน ดอนเจลมาเลน มอร์แกนโรเจอร์ เอมิลิโนบวนเดีย ได้ตัวใหม่อย่างฮาวิเอเลียตรวมไปถึงเจดอนซานโชเนี่ยคนกลุ่มเนี้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่วิลล่าจะยิงศูนย์ประตูในพรีเมียร์ลีกยิงใครไม่ได้เลยมันน่าเหลือเชื่อมากแล้ววิลล่าเป็นทีมที่ยิงตรงกรอบน้อยที่สุดติด top three ครับยิงรวมกันทั้งหมดสี่สิบครั้ง ไม่เป็นประตูเลยเป็นทีมเดียวที่ยิงประตูไม่ได้ในลีกนี่คือเรื่องที่อูไนเอเมรี่ต้องแก้ไขด่วนครับไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะมันเกิดขึ้นแล้วไปดูข้อที่ห้าครับ Wolverhampton Wanderers ครับ ถูกสื่ออังกฤษมองว่าโอ้โหตอนนี้หมาป่าแห่งเมืองมิดแลนด์ Wolverhampton Wanderers เป็น เต็งหนึ่งที่จะตกชั้นโดยที่ไม่มีใครมาแย่งในตำแหน่งนี้นะครับสื่ออังกฤษมองว่าตอนนี้วูฟกำลังมีปัญหา มีผลกระทบจากการขาย รายานเอ็กนูริให้กับแมนซิตี้ปล่อยมาริอุสคุนยาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีการปล่อยเนลสันเซเมโดด้วยคนหนึ่งและนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ยังทำผลงานไม่ดีพอ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของวูฟน่าเป็นห่วง เป็นทีมเดียวที่แพ้รวดสี่เกมแรกและเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่มีคะแนน ข้อก่อนหน้าโอเควิลล่ายิงประตูใครไม่ได้ใช่ไหมแต่พวกเขายังมีแต้มแตกต่างกันกับวูฟครับสี่นัด แพ้รวด แล้วก็ยิงประตูไม่ได้ถึงสามเกมตอนนี้จมบ๊วยครับสถานการณ์ของวิกตอร์เวร่านั้นน่าเป็นห่วงมากครับแล้วดูจากขุมกำลังชุดนี้สื่ออังกฤษฟันธงเลยว่าถ้าไม่มีการขยับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวโอกาสรอดยากมากสำหรับวูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์สครับ ข้อที่หกครับ เรื่องของความใจสู้นาทีนี้นะวัดจากสี่เกมแรกนะยกให้เจ้าสัวน้อยฟูแลมของมาโกซินบาสื่ออังกฤษนี่แบบยกนิ้วโป้งให้เลยปรบมือกระแทกฝ่ามือให้แบบรัวๆเลยเพราะว่าโอเคเราต้องเข้าใจคือฟูแลมเนี่ยเป็นทีมระดับไซส์กลางไปถึงค่อนเล็กถูกต้องไหมครับเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีแบบมีขีดจำกัดอะไรแบบนี้ดังนั้นมาโกซินบารู้ครับว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะสามารถทำได้นอกเหนือจากระบบการเล่นการวางแท็กติกเรื่องของทีมวงทีมเวิร์กเนี่ยเรื่องของใจนักเตะมันต้องใหญ่กว่า มันต้องใหญ่กว่าคู่แข่งตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดเนี่ย นักเตะเจ้าสัวน้อยต้องลุยเต็มที่ลุยให้แบบสุดทางลุยให้แบบทุกจังหวะเราจึงเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฟูแล่มมักจะยิงประตูคู่แข่ง เกิดขึ้นในช่วงท้ายปลายเกมและทุกประตูมีผลต่อผลการแข่งขันของตัวเอง นะครับบางทีมเนี่ย โยนผ้าขาวลงกลางเวทีไปแล้ว ยอมแพ้ไปแล้ว เหนื่อยล้ากันแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าสัวน้อยนะ ยังสู้จนนาทีสุดท้าย วินาทีสุดท้ายจริงๆ นี่คือคำตอบของความเป็นเลือดนักสู้ที่มีต่อนักเตะเจ้าสัวน้อยในยุคนี้ครับ ข้อที่เจ็ดครับ ถ้าลีดส์อยากจะอยู่รอดปลอดภัยในเวทีพรีเมียร์ลีกสิ่งที่คุณต้องพัฒนาต่อ คือเกมรุกคุณต้องคมมากกว่านี้ครับ โอเคครับ สี่เกมแรกลีดส์เนี่ยมี สี่แต้มถูกต้องไหม แต่อย่าลืมว่าไอ้สามแต้มที่คุณทำได้เนี่ยคือคุณชนะเอเวอร์ตันโดยการได้จุดโทษ และในตลอดทั้งเกมเนี่ยคุณสร้างโอกาสได้ ยี่สิบ ครั้ง แต่คุณไม่สามารถยิงประตู open play ได้ มาได้ลูกจุดโทษ อันนี้คือข้อที่มันน่าสังเกตละ ต่อเนื่องมาครับ สองเกมหลังสุดลีดส์เสมอกับแพ้ แล้วเกมรุกเนี่ยยังฝืดเคือง และลีดส์เป็นทีมที่มีเกมรุก มีอัตราในการยิงตรงกรอบในน้อยที่สุดของลีกเลย ซึ่งแน่นอนครับ มันคือการบ้านกองโตมากๆของดานิเอล ฟาเค่ว่าจะปรับจูนเกมรุกของตัวเองอย่างไร คือถ้าเล่นได้เท่านี้นะครับ เกมรุกทำได้แค่นี้ ก็มีโอกาสในการที่จะค่อยๆหล่นไปเรื่อยๆ เล่นทีไรไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ อันดับก็จะหล่นลงไปอยู่ท้ายๆตารางนะครับ ซึ่งตอนนั้นอาจจะสายเกินแก้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขามองกันสำหรับปัญหาที่แท้จริงณเวลานี้ของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับ ข้อที่แปดครับ อองตวนเซเมนโยเล่นแบบนี้แล้วบอกเลยนะครับว่ากระเป๋าของมหาเศรษฐีสั่นสะเทือนกันเลยครับ อองตวนเซเมนโยปีกตัวเก่งของบอร์นมัธทีมเล็กๆจากแดนใต้เมืองผู้ดี บอกเลยนะครับว่ายิ่งเล่นยิ่งเก่ง เราเห็นเขามาสัก สามสี่ ปีให้หลัง แต่มาพีคมากๆจากซีซั่นที่แล้ว ที่ลงสนามให้กับบอร์นมัธไป สี่สิบสอง เกมทำประตูไป สิบสาม ลูก บวกกับ เจ็ด แอสซิสต์นะครับ นั่นคือพีคมาก และหลายทีมเริ่มจ้อง บอร์นมัธรู้ ก็เลยต่อสัญญาเพิ่ม เพื่อที่จะเรียกค่าตัวให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม ซีซั่นนี้ครับ ลงเล่นให้กับบอร์นมัธไปแล้ว ห้า เกม ยิงไป สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ นี่แค่ช่วงต้นซีซั่นเท่านั้น ยิ่งเล่นแบบนี้ครับ มันยิ่งทำให้เขาเนี่ยเนื้อหอมมาก แล้วตัวผู้เล่นก็ต้องการความท้าทายใหม่ๆนะครับ ต้องการไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่า ได้ความสำเร็จ ลุ้นไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกในทุกซีซั่นนะครับ ดังนั้นบอร์นมัธเหมือนจะเล็กไปสำหรับเขา แต่ก็ต้องมาขึ้นอยู่กับว่าจะมียักษ์ใหญ่ทีมไหนที่จะกล้าทุ่มคว้าตัวเซเมนโยไปได้ ค่าตัวน่าจะอยู่ราวๆสัก สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับจะสื่ออังกฤษเขามองเลยว่าโอ้โหเล่นแบบนี้เนี่ยบอร์นมัธเล็กไปสำหรับเขาจริงๆนะครับทีนี้ไปดูข้อที่เก้าทอฟฟี่ถ้าขาด แจ็คกรีลิชน่าจะขาดใจครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการเข้ามาของแจ็คกรีลิชนั้นสามารถยกระดับการเล่นให้กับเอเวอร์ตันได้สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ฝีเท้าความสามารถไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยครับและยังมีใจที่จะสู้ยังมี character ที่มันชัดเจนยังมีความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับเป็นนักเตะที่ระดับคุณภาพเป็นนักเตะระดับเกรด A จริงๆแย่งบอลยากครองบอลเหนียวเปิดบอลได้ยิงประตูก็ดีคือวิสัยทัศน์ sense บอลนี่คือยอดเยี่ยมมากๆตั้งแต่เกมแรกที่ได้ออกสตาร์ทกับไบรตันทำสอง assist เกมกับแมนส์ฟิลด์นะครับในฟุตบอลถ้วยก็สร้างโอกาสให้กับทีมได้มากที่สุดเกมกับวูฟนะครับไปเยือนชนะ สามสอง แอสซิสต์ได้สองครั้ง และเกมกับแอสตันวิลล่าก็เล่นได้ดีขาดเพียงชื่ออยู่บน scoreboard ทั้งในแง่ของประตูแล้วก็ในแง่ของแอสซิสต์แต่เขาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดของทีมเอเวอร์ตันณเวลานี้ต้องบอกเลยว่าแจ็คกรีลิชมาแบบถูกที่ถูกเวลาทำให้เอเวอร์ตันเป็นทีมที่ไม่ต้องไปเหนื่อยกับการตกชั้นอีกแล้วแม้ว่าจะเพิ่งเล่นมาสี่เกมแต่มันชัดมากว่าสื่ออังกฤษมองเลยว่าเอเวอร์ตันจะไม่ตกชั้นถ้ามีกรีลิชอยู่ในทีม ดังนั้น ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลให้ดีๆให้กรีลิชได้มีสภาพร่างกายที่ลุยกับเอเวอร์ตันต่อเนื่องจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลแต่ เดวิดมอยส์ก็ต้องหาคนที่จะมาช่วยงานรวมถึงคนที่จะมาแบ่งเบาภาระ ในการเล่นเกมรุกของทีมนอกเหนือจากแจ็คกรีลิชแล้วอิลิมัน เอ ดี ไอ ก็ต้องต่อเนื่องเช่นกันกับไทเลอร์ดิฟลิงนะครับตัวปีกคนอื่นๆที่ก็ต้อง take action ขึ้นมาช่วยงานทางด้านของแจ็คกรีลิชด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เราไปดูข้อที่สิบครับ ข้อที่สิบในมุมมองของสื่อคือไม่มีอะไรที่ต้องห่วง ในแง่ของขุมกำลังกับอาร์เซนอลแล้วนะครับเอาง่ายๆครับเกมล่าสุดเนี่ยชัดไหมมาตินซูบีเมนดี้โอเห็นหน้าเต็มๆแบบนั้นเนี่ยก็ยิงประตูได้สวยเหมือนกันนะครับตัวผู้เล่นที่ทดแทนซาก้าโอริกัตก็มีหรือว่าจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ตัวตลกจากฝั่งของเชลซีก็สามารถที่จะยกระดับการเล่นให้กับอาร์เซนอลได้ปั่นป่วนเกมรับของฟอเรสต์ได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่เขามีบอล จะมีบทบาทในเกมเยอะมากๆแม้ว่าจะไม่มีชื่ออยู่บน scoreboard นะแต่ภาพรวมดูดีมาก แนวรับก็ดีผู้รักษาประตูก็ไว้ใจได้แดนกลางก็แข็งโป๊กเลยตัว support ก็มีดาวรุ่งก็โผล่ขึ้นมา กองหน้าตัวเป้าเยอร์เคเรสก็ปลดล็อกความกดดันเรียบร้อยสี่นัดยิงไปสามประตูมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นด้วยดังนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับอาร์เซนอลในแง่ของขุมกำลังเชิงลึกเหลืออย่างเดียวครับว่าคุณจะเก็บผลลัพธ์ที่ดีได้ต่อเนื่องหรือไม่ เพราะว่าการแข่งขันตลอดทั้ง แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมีคือความคงเส้นคงวา อาร์เซนอลจะมีไหมสำหรับซีซั่นนี้น่าติดตามเป็นอย่างมาก แล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่สิบเอ็ดครับไปกันที่ลิเวอร์พูลครับ สื่ออังกฤษมองครับว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูล สนุกและเข้มข้นขึ้นเยอะมากอย่างที่บอกครับเกมล่าสุด ที่บุกไปชนะเบอร์ลี่ กุซืออาร์เนอร์ เลือกที่จะเปลี่ยนมิลอสเคอร์เคสก่อนหมดเวลาครึ่งแรก แล้วส่งแอนดรูว์โรเบอร์สันเจ้าของสัมปทานเดิมในตำแหน่งตัวจริงตรงนี้ลงมาเล่นแทน นั่นหมายความว่าอะไรครับ คือกุซืออาร์เนอร์เนี่ยก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย ไอ้มิลอสเคอร์เคสเนี่ยดีนะแล้วของเกมบุก คอยกระทุ้งกระแทกใช้พลังบุกมันครับแต่ถ้าจะต้องใช้สมาธิแน่นๆประสบการณ์เข้มข้น ก็คงจะไม่ใช่มิลอสเคอร์เคสก็ต้องเป็นทางร็อบโบคือถ้าคุณจะใช้ความนิ่งความละเอียดความ cool ความสุขุมเนี่ย ก็ต้องเป็นทางร็อบโบนะครับแต่ถ้าใช้แบบเล่นเกมบุกแบบเมามันพละกำลังแบบสุดๆเนี่ยก็ต้องเป็นเคอร์เคสขึ้นอยู่กับว่ากุนซืออาร์เนอร์จะหยิบจับใช้ใคร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกนะครับว่าในคราวต่อไปเนี่ยตำแหน่งแบ็กซ้ายระหว่างเคอร์เคสกับร็อบโบก็ต้องแข่งขันกันนะครับสนุกครับยิ่งคุณมีตัวผู้เล่นที่มันเท่ากันเนี่ยสามารถเป็นตัวจริงได้พอๆกันเนี่ย ลิเวอร์พูลจะได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆนั่นคือสิบเอ็ดข้อครับจาก matchday ที่สี่รวมไปถึงภาพรวมจากสี่เกมแรก เป็นในมุมของสื่ออังกฤษที่มองมาผมเลยก็หยิบประเด็นนั้นมาฝากแฟนๆชอบกันไหมครับ โอเคกันไหมก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยตลอดเวลานะครับผ่านทางช่องคอมเมนต์เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้กราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ